จะดูแลสุขภาพด้านอาหาร รับประทานพืชจืดสบาย 3 ประเด็นเรื่องอาหาร รับประทานพืชจืดสบาย แค่นี้ เรื่องอาหารจับหลัก3ประเด็นเท่านั้น รับประทานพืชจืดสบายคำว่ารับประทานพืชคือลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าในเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้น ในเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้น มันจะ มีทางด้านวิทยาศาสตร์นี่จะมี กรดและความร้อนมีธาตุที่มันเป็นกรดเยอะ เพราะก่อนที่สัตว์จะตายเขาจะกลัวตายกลัวตายเขาไม่อยากตายเขาจะผลิตพลังงานขึ้นมาผลักดันความกลัวตายออกเพราะฉะนั้นกรดแลคติกกรดยูริกกรดแลคติกพวกอะดรีนาลีนนั่นแหละที่กระตุ้นให้เกิดโอ้โหการผลิตพลังงานขึ้นมามากพวกกรดแลคติกคาร์บอนไดออกไซด์พวกกรดยูริกอะไรต่างๆกรดต่างๆมันจะเยอะกรดและความร้อนมันจะเยอะเซลล์เราทำงานทุกวันก็มีกรดมีความร้อนอยู่แล้วมันก็จะกลายเป็นกรดความร้อนที่เป็นด้านเป็นพิษไปพอไปเติมกรดความร้อนจากเนื้อสัตว์เข้าไปอีกก็เพิ่มกรดเพิ่มความร้อนเข้าไปอีกก็จะก่อโรคทำให้เซลล์ต้องไปเกร็งตัวบีบออกผิดโครงสร้างโครงรูปเสียหน้าที่เสียภูมิต้านทานเพราะฉะนั้นกินเนื้อสัตว์มันจะลดภูมิต้านทานในเอสกิโมอยู่ขั้วโลกเหนือนี่กินสัตว์มากก็กินเนื้อสัตว์มากก็ทำให้พอกินเนื้อสัตว์มากเป็นไงกินเนื้อนมไข่ก็ทำให้มีโรคมากอายุสั้นอายุเฉลี่ย27 ปีครึ่งตายเป็นคนที่ไม่แข็งแรงไม่อายุยืนมีโรคมากอายุสั้นตรงกับที่พระเจ้าตรัสในจุลกรรมวิภังคสูตรว่าการเบียดเบียนทำให้มีโรคมากและอายุสั้นเห็นไหมมันชัดเจนอย่างนี้เพราะฉะนั้นควรละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เท่าที่ทำได้แล้วมากินพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นหลักนะที่เมืองฮันซาประเทศปากีสถานกินพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นหลักนะไม่ทานเนื้อสัตว์ เขามีอายุเฉลี่ย110 ปีมีโรคน้อยที่สุดนี่จะเห็นได้ว่าตรงกับที่พระเจ้าตรัสในจุลกรรมวิภังคสูตรว่าการไม่เบียดเบียนทำให้มีโรคน้อยและอายุยืน การไม่เบียดเบียนทำให้มีโรคน้อยและอายุยืนชัดเจนชัดเจนมากส่วนเมืองไทยเรากินเนื้อบ้างกิน ผักบ้างกินเนื้อบ้างกินพืชบ้างเบียดเบียนครึ่งหนึ่งไม่เบียดเบียนครึ่งหนึ่งอายุครึ่งครึ่งอายุประมาณ70บวกลบตาย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะถึงกันด้วย นะยิ่งโควิดมายิ่งตายเร็วใหญ่เลยอายุก็จะไม่ค่อยยืนกันแล้วและคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆทั้งติดเชื้อไม่ติดเชื้อที่มาเข้าค่ายเรามาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมกับเรากว่า 300,000 ท่านนั้น เราพบว่า 90% มีสุขภาพที่ดีขึ้นในค่ายเราพาไม่ทานเนื้อสัตว์เลยไม่ทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ส่วนกลับบ้านไปก็ไปลดละเลิกเอาเท่าที่ทำได้สิ่งที่พบก็คือ 90% มีสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยกว่า 300,000 ท่านที่เรียนรู้การแพทย์วิถีธรรมไปนี่คือข้อมูลที่ชัดเจนว่าการลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้นทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นพี่น้องก็ไปทำเอาเท่าที่ทำได้ ก็หันมาทานพืชมากขึ้นทานพืชให้ครบ5หมู่ผักผลไม้ข้าวถั่วเมล็ดแห้งนะแล้วก็ไขมันต่างๆอาหารหลัก5หมู่ครบเลยนี่แหละทานให้ถูกต้อง นี่เขาเรียกว่า ทานพืชนะรับประทานพืชและรสจืดจืดนี่คือรสจืดอย่าไปทานรสจัดถ้าทานอาหารรสจัดหวานมันเค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดเกินไปเนี่ย นะมากเกินไปเนี่ยงานวิจัยของแพทย์ทุกแผนพบว่าก่อโรคเพราะฉะนั้นเราก็ลดความจัดลงมาทานรสจืดรสไม่จัดเท่าที่รู้สึกสบายเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดก็ปรุงเข้าไปเท่าที่รู้สึกสบายปรุงด้วยเกลือเป็นหลักถ้าจะใส่อย่างอื่นเข้าไปซีอิ๊วเต้าเจี้ยวกะปิน้ำปลาปลาร้าก็ใส่เล็กน้อยอย่าไปใส่เยอะ ปรุงรสจืดเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุกเป็นหลักเลยเบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานนี่ปรุงแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ทำแบบนี้แหละแล้วก็นี่คือรสจืดนะครับว่าจืดจืดคือปรุงรสเท่าที่สบายเบากายมีกำลังอิ่มนานนั่นแหละคำว่าสบายทีนี้คำว่าสบายสบายหมายความว่าอย่างไร ก็ใช้ชนิดพืชที่เราทานแล้วรู้สึกสบายทานในปริมาณที่รู้สึกสบายจะใช้พืชฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนก็เรียนรู้เอาหรือไม่รู้ฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนเลยก็เลือกผสมเอาที่เราทานแล้วรู้สึกสบายไม่ต้องคิดมากเลยถ้าเราไม่รู้ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นก็ไม่ยากทานเท่าที่เรารู้สึกสบายใช้เลือกพืชที่เราทานแล้วรู้สึกสบายนะสบายเบากายมีกำลังนะเบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะทำให้มีโรคน้อยและอายุยืน นะในหลักการรับประทานอาหารอาหารนี่เป็นหนึ่งในโลกเลยเป็นหลักเลยนะเป็นวิธีหลักที่ทำให้แข็งแรงเลยมีฤทธิ์ 30% บวกลบเลยอาหารนี่ดีทานอาหารให้ถูกต้องก็รับประทานอาหารแบบนี้นี่คือหลักรับประทานอาหารให้แข็งแรงสู้โรคโควิดโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้ออื่นๆได้เลยเราพิสูจน์มาแล้วอาหารก็ทานในที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานนี่แหละเบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานตัวไหนที่ทานแล้วสบายก็ใช้ตัวไหนที่ทานแล้วไม่สบายก็ไม่ใช้นี่แหละหลักการใหญ่ๆพืชจืดสบายก็หลักการนี้นะเรื่องอาหารจะดูแลสุขภาพด้านอาหารรับประทานพืชจืดสบาย